สวัสดีค่ะวันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ แต่จะพามาเที่ยวชิ
ปลูกไว้เนี่ย
Chico cafe เป็นคาเฟ่แมว สัญชาติญี่ปุ่นอยู่ที่ทองหล่อสุขุมวิท 53 เรานั่ง แก็บมาลง แล้วก็เดินต่อมานิดหน่อย
Chico cafe นะคะ จะอยู่ในซอยสุขุมวิท 53 ค่ะ หรือถ้าใครมารถไฟฟ้าให้ลงสถานีทองหล่อนะคะ แล้วก็เปิด map เดินมาเลย
นี่พอเข้ามาแล้วเจอคำว่าซอยเรนัวค่ะ แล้วก็เดินต่อเข้ามา ตอนนี้เป็นวันเสาร์อากาศร้อนๆ มาเล่นแมวเย็นๆกันดีกว่าเนาะทาสแมวหันมา บริษัทชิโกดีไซน์
อ๋อขอถ่ายนั่งที่ข้างบนจากสูงขึ้นไป
อ๋อ บรรยากาศในร้านนะคะ เออ อ๋อมีที่จอดรถให้ด้วย โอ้ยนี่ไง สวัสดีแมว แมว อ้วนมากอ่ะ
เฮ้ย
เอา
นี่ว่าไง ว่าไง ว่าไงว่าไง
เจอตัวแรกเขาไม่ได้มาต้อนรับเราหรอกเขามานั่งชมนกอืม
ฮะ เขามาดูผีเสื้อ ไปอยู่รวมกันในรถอืมเพราะมันอาจจะร้อน
อืม อันนี้เป็นเวลาพักผ่อนหรืออะไร
ร้อนนั่นน่ะข้างนอก
อื ม ดูหน้าสิ อืม หากลูกค้าต้องการไปเล่นกับแมวในบ้านแมวแจ้งพนักงานได้ค่ะ
ร้านน่ารักกันเนี่ย
เข้ามาในส่วนคาเฟ่แล้ว อืม น่ารักมากๆเลย ขอดูเมนูหน่อยได้ไหม
อืม
เป็นที่นี่เขาบอกว่าเป็น Original Honey Toast นี่
เขาให้อุ้มมานั่งที่โต๊ะให้ด้วย
สวัสดีค่ะ
จมูกใหญ่มากเลยเราอ่ะพ่อแม่
สั่ง Honey Toast ไปแล้วค่ะเครื่องดื่มตอนนี้ หลับอยู่ตรงนี้แล้ว
ด้วยได้ไหม มาแล้วมาแล้ว
เครื่องดื่ม อันนั้นเป็นโกโก้เนาะ อันนี้กาแฟ อุ๊ย มันค่อนข้างมีความใหญ่
เฮ้ยมันจัมโบ้เปล่า
จัมโบ้เฉยๆ แต่ไม่ใช่ซูเปอร์จัมโบ้
อ๋อ
คนเห็นในพันทิปที่รีวิวอะ
เอาอีกไหม ต้องกินเนยเยอะๆใส่
ว่าขอขอน้ำผึ้งได้ตลอด
อุ้ยยก
อืม
อืม
ลิช
กลิ่นมันหอมมาก
ชุ่มน้ำผึ้ง เกือบครึ่งทางละ
กับผู้หญิงตัวเล็กๆสามคน
อืม ยังไม่ได้กินกาแฟอุ้ยอุ้ยอุ้ย วาย จะไปไหนอ่ะจะไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
นอนต่อละจ้า
เก๊เหมือนของเก๊เลยของปลอม
เออ ใช่ ไหนไหนให้ทำเก๊แมวให้ดูหน่อยสิ
เกมแมวก็อย่างนี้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 
แกล้งแมว
หล่อจังเลย
แต่ละตัวหน้าตาดีทั้งนั้นเลย
ผู้ดีผู้ดี
แมวพันธุ์ นี่บ้านของ siamese มีกี่ตัวนะ หกตัว
แล้วก็ตรงนั้นอีก
ตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ในบ้านแมวแล้วนะคะ เขาสงวนสิทธิเฉพาะลูกค้าของที่ร้านเนาะ จะได้เข้ามาเล่นกับ siamese siamese แมวไอ้นี่เนาะ แมวหน้าเทา แมวหน้าน้ำตาล มันน่ารักละมุน gentle มาก
แล้วก็ก็เขาให้ขนมมาหนึ่งซอง
แล้วก็ใช่ให้ขนมมาให้แมวลมเรา
ใช่ใช่
แมว
อ่ะ
นี่ก็แมว <laughs> ตัวนี้ก็แม่
สี
ว
สี่ตัว จะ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 จับจับจับ
เออสรีระของเธอเนี่ยนะ
ช่างสวยงามดีจริงๆเลย จับมือหน่อยนะจ๊ะ
อื้อหือ
อย่าห่วงตัวสิจ๊ะ อืม จับมือหน่อยนะจ๊ะ
โอ้โหโอ้โห
ต้องให้ป้อนเบอร์นี้เลยเหรอ
โม โมโมใหญ่เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อือหือโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นอนกินไม่ถนัดนั่งแล้วกัน
อืม มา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 
เห็นไหมว่าหน้า ก็ต้องอยู่ข้างนอกไปนะ ดีอยู่
อืมเราใกล้ชิดกันเหลือเกินเนาะ
อ๋อมันมองแมวตัวนอก มองแมวตัวข้างนอก
หมดหรือยัง
กินแล้วก็เลียมือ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 เลียเลีย เลีย
กินเสร็จแล้วก็ต้องเลียมือแต่เป็นแมวสกปรก
อืมเมื่อไหร่จะออกไป
ฉันอยากจะออกไปข้างนอก ฉันไม่ชอบอยู่ข้างในนี้ ปล่อยฉันออกไปนะ
อุ้ย เออมันอ๋อมันมองตัวอื่นอ๋อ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 
โอ้ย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 
อ๋ออ๋อ
โอ้
อ๋อ
มันเห็น
ไหนไหนอ๋อเห็นตัวนั้น
สามสีตรงนั้น
เห็นสามสีเปิดนี่
นี่เราเหยียบทุก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขู่กันด้วย
เราเหยียบคือแบบ
เป็นแมวพันธุ์ที่แท้ทรู
ลักษณะดีเออ
เองเนี่ย
ในขณะที่แบบแมวเรา ตัวเล็กหน้าใหญ่เบิ่ม
เออ
แล้วก็หน้าแบบหน้าแมน
น่ารักอ่ะเออ
อเล็ก
ดู
อเล็กอเล็ก เองจำชื่อเองได้หรือเปล่า
จำไม่ได้หรอก ฉันทนไม่ไหวแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหรักกันเนอะ ฉันไม่เข้าใจเลย
ตอนนี้สายตาใช่สายตาทุกตัวจะจับจ้องที่ ไอ้เปรอะที่อยู่ในร้านนั้น
มันน่าจะมีชื่อนะ มันน่าจะไม่ได้ชื่อเปรอะ
ไอ้เปรอะเหรอ <laughs> ก็มันเปรอะอ่ะ
ชื่อโมย
เปรอะเอ้ย หูก็เปรอะ
มันทูดูจะดุนะนี่
แล้วจะดุนะหลังจากที่เดิน
น่า
ขู่เมื่อกี้
ฉันง่วง
คอยไอ้
วาย
เออดูดูดู
ชัดเจนชัดเจน
วาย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 ดูหางสิดูหางสิไม่เป็นมิตรนะ
ฉันไม่ใช่จะเล่นกับพวกแกได้ง่ายๆนะ
ฉันเพื่อนเล่นฉันไม่ใช่แมวพวกนั้น ฉันเป็นสาวห้าวแก่นเซียวไม่ใช่ลูกคุณหนู ฉันเป็นลูกสาวกำนัน
นึกออกเลยนะถือปืนแบบลูกซองปักปักอย่างเงี้ย
แฟนฉันต้องเป็นปลัดอำเภอ อันนี้เป็นโซนขายของแล้ว เหมือนของเหมือนอารมณ์แบบ
เวลาไปเที่ยวเชียงใหม่อะไรเงี้ย
เออเหมือนอารมณ์ของเชียงใหม่แต่เราว่าเราจะมาซื้อถุงผ้าเอาไว้ใส่กล้องตัวนี้แหละอันนี้ ราคาที่ห้าร้อยแปดสิบ ค่อนข้างแพงนะนี่ หรือว่าจะแบบนี้ดีบื้อ <laughs> ต่างหูยางรัดผมก็น่ารักนะ กิ๊บ
มันมีความแบบเป็นไทยๆเลย
อืม ไปไหน
โอเค
อืมอืม เทียบกับในตู้นั่น ได้เวลากลับแล้วเรามาล่ำลา น้องๆถูกเอามาใส่ไว้ในกรงแล้วนะ เข้าบ้าน น่ารักอ่ะ <laughs> อืม ชอบคาเฟ่ญี่ปุ่นเขาจะแบบจัดไฟสวยอะแล้วมันถ่ายรูปสวยอะ อือหือ กลับกันแล้วทาสแมว เมื่อกี้เรากินฮันนี่โทสไปแล้วก็น้ำตัวเราเป็นกาแฟหกสิบบาทใช่ไหมน้ำของเด็กๆเท่าไหร่นะ
เก้าสิบแก้วละเก้าสิบ
เก้าสิบเออก็ราคาก็สี่ร้อยกว่าบาทเองอะแล้วก็ใช้บัตร เจ ซี บี ซื้อของในร้านก็ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็กลับกันมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ห้องแล้ว แต่ว่าร้านมันไม่เชิงเป็นคาเฟ่แมวเนาะ มันจะเป็นร้านที่ขายของเกี่ยวกับแมว แล้วก็จะเป็นคาเฟ่ แต่ก็คือมีแมวให้เล่น เขาก็จะสงวนให้เฉพาะลูกค้าของร้านที่สามารถเล่นแมวได้ ซึ่งเขาใจดีมาก แมวก็สามารถอุ้มได้จับได้ แค่เพียงแค่เราล้างมือก่อนแค่นั้นเอง อันนี้สามร้อยห้าสิบบาท เป็นต่างหูค่ะ มันน่ารักดี แล้วก็ได้ยางรัดผมมาด้วย ร้อยสี่สิบบาท แล้วก็กระเป๋า กระเป๋าเล็กๆ เป็นถุงผ้าเล็กๆค่ะ แต่คือดูลักษณะแล้วน่าจะทนทานดี ก็จะซื้อมาใส่ของกระจุกกระจิกแหละ จะใส่กล้องอะ ข้างในเป็นแม่เหล็ก ตุ๊ดๆ งั้นก็ขอจบการรีวิวร้าน Chico cafe เพียงเท่านี้นะคะ งั้นเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเนาะ ไว้ไปร้านไหนน่ารักน่ารักจะมารีวิวให้ดูอีก เจอกันใหม่ค่ะ